อีก 10 บาทนั้นเป็นค่า
เจ้าคือสิขยันแท้
แต่ว่าปูนบ่พอ
ฮะ ตะปูบ่พอ
ซื้อตะปู 40 บาทให้แน่
ตะปู 40 บาท
เออ
เอาเงินมา ตะปู 40 บาท ไม่ 20 บาท เหรียญ 12 เหรียญ ความคิด ตะปู 40 บาท เฮ้ย ตะปู 40 บาทว่าติ
เอ๊ะ
เอา เจ้าคือให้ข่อยมา 20 บาท มีเหรียญ 12 เหรียญตะปู
สิงงอีหยัง
40 บาท จังได๋คือให้มา 20 บาท
ซื้อตะปู 40 บาท
40 บาท จังได๋ให้มา 20 บาท
อีก 10 บาทนั้นเป็นค่าจ้าง ตะปู 40 บาท อีก 10 บาทเป็นค่าจ้าง ซื้อมา 10 บาทก็เอาตะปู 4 เนี่ย เข้าใจไป
ตะปู 4 น่ะซื้อ 10 บาท
เออ อันนี้ค่าจ้าง
นี่ค่าจ้าง โอ้ ก็ว่าจังซี่ก็ไคแน่
เออ โง่